ชายคนนี้กำลังจะตายอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือสุนัขของเขา เพราะโลกกำลังจะถึงจุดจบ และ Finch อยากให้สุนัขของเขามีชีวิตรอดต่อไป เขาจึงสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา เขาตั้งโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับการดูแลสุนัข และมอบคำสั่ง ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้ว งานแรกของนายคือปกป้องหมาตัวนี้ เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ต้องทำ นั่นคือการใส่ดวงตาให้กับหุ่นยนต์ Finch มองไปที่หุ่นยนต์ผู้ช่วยของเขา จากนั้นก็ถอดกล้องของมันออกมา แล้วนำไปติดตั้งให้กับหุ่นยนต์ตัวใหม่ และใส่ชิปพิเศษที่เขาออกแบบเองเข้าไปด้วย เพื่อหลบหนีจากแสงแดดที่แผดเผา Finch จึงออกเดินทางไปยังซานฟรานซิสโก เมืองที่เขาเคยเห็นในภาพถ่ายสมัยเด็ก แต่เดินทางไปได้ไม่นาน พายุก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า Finch เหยียบคันเร่งเต็มที่ แต่พายุนั้นเร็วเกินกว่าที่พวกเขาจะหนีทัน เขารีบหยุดรถคว้าหมุดเหล็กกับสายสลิงออกมา ตอกตรึงกับพื้นดิน ผูกยึดไว้ทุกด้าน เมื่อพายุโถมเข้า รถก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สายสลิงขาดทีละเส้น เหลือเพียงเส้นสุดท้ายที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ เมื่อพายุผ่านไป มันสร้างความเสียหายกับยางรถ โชคดีที่หุ่นยนต์เจฟเจอยางอะไหล่ ปัญหาเดียวคือ Finch ไม่มีแม่แรง ทันใดนั้นเจฟก็ยกรถขึ้น และพูดติดตลกว่าทำไมมันหนักจังเลย ด้วยความช่วยเหลือของเจฟ พวกเขาก็เปลี่ยนยางได้สำเร็จและออกเดินทางอีกครั้ง แต่สุขภาพของ Finch ทรุดลงอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงตัดสินใจหยุดพัก Finch ลงจากรถ ส่วนเจฟไปนั่งที่เบาะคนขับพยายามเลียนแบบ Finch แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น Finch ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น Finch ตกใจ รีบวิ่งออกมา สิ่งที่เห็นคือเจฟขับรถไปชน ราวกับว่าเจฟเริ่มคิดได้ด้วยตัวเอง Finch ยืนนิ่งไปด้วยความตกใจ แต่พยายามตั้งสติ จากนั้นเขาบอกให้เจฟลองใหม่อีกครั้ง เจฟเชื่อฟัง สตาร์ทรถใหม่ แล้วถอยหลังอย่างช้าๆ Finch ทั้งประหลาดใจและทึ่ง เพราะสิ่งที่เขาสร้างขึ้นกำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง เขายื่นมือเรียกเจฟเข้ามาหา ไม่กี่วินาที ผิวของเขาก็ไหม้จากแสงแดดที่รุนแรง เขาตั้งใจทำแบบนั้นเพื่อแสดงให้เจฟเห็นว่าสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหน เพื่อทำให้มันเข้าใจว่าตอนนี้มันต้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพราะ Finch ไม่ได้สร้างเจฟขึ้นมาเพื่อความสนุกแต่สร้างขึ้นเพื่อดูแลหมา หลังจากที่เขาจากไป การกระทำของ Finch ดูเหมือนจะส่งไปถึงใจเจฟ มันนั่งเงียบๆอยู่ด้านหลัง ราวกับกำลังครุ่นคิด Finch กังวลว่าเขาอาจจะพูดแรงเกินไป จึงพยายามเปลี่ยนบรรยากาศ เขาจึงเสนอให้เจฟขับรถอีกครั้ง เจฟก็ดูตื่นเต้นขึ้นมาทันที เช้าวันรุ่งขึ้น มีผีเสื้อตัวหนึ่งมาเกาะ นั่นหมายถึงเขตนี้ปลอดภัยจากแสงแดดที่แผดเผา Finch สวมชุดที่ดีที่สุดของตัวเองก้าวออกไปข้างนอก และทานอาหาร แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน อาการไอก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง เจฟพยายามพยุงเขากลับเข้าไปในรถ แต่ Finch ห้ามเขาไว้ แล้วดึงเจฟเข้ามากอด ราวกับพ่อที่กำลังกอดลูกชาย ไม่นานหลังจากนั้น Finch ก็จากไปอย่างสงบ แต่เจฟยังมีหน้าที่ต้องทำให้สำเร็จ หลายชั่วโมงต่อมา เจฟและสุนัขก็มาถึงสะพาน เพื่อทำให้ความฝันสุดท้ายของ Finch ให้สำเร็จ แม้สะพานจะถูกทิ้งร้าง แต่ยังคงสวยงามอยู่ จากนั้นเจฟก็ออกเดินทางพร้อมกับดูแลสุนัขของ Finch ต่อไป